เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่ พื้นที่กว้างครับพื้นที่1ไร่เลยครับพื้นที่1ไร่กว่าอีกด้วย ด้านข้างเป็นพื้นที่ว่างโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านแหล่งชุมชน เงียบสงบเป็นส่วนตัวครับเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่ว่างอีกครับ โปร่งโล่งสบายโรงจอดรถก็ทำให้พร้อมโรงจอดรถกว้างๆเลยครับที่เหลือเยอะครับพื้นที่ไร่กว่าปลูกต้นไม้ทำสวนสร้างบ้านเพิ่มได้สบายๆครับภายในนี่สวยพร้อมอยู่ครับไม่เก่าไม่โทรม ราคาเพียง 2,300,000 บาทเท่านั้นเองบ้านสภาพใหม่พร้อมพื้นที่1ไร่นะครับ เงียบสงบไม่มีใครรบกวนครับเจ้าของขายเพราะว่ามีเหตุจำเป็นครับก็เลยต้องขาย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับแปลงนี้อยู่หลังอบต.รอบเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ